เมื่อสูงแค่พี่น้องประเทศหลายตะกันดังของรายการเสียงไปลอยจ้างมือยายปกำสองหมื่นใน ตีว่าบลองจึงยิบกองค้างเขียเอาค้อนทุบตายเบ็ดซึกเทียนอันมาจอบข่าวดีทุ่งเมา เอาไม่มองตัน ทุบสดีกุ่งก่อของ เทียน ก็อันมาจอบข่าว นับจึงหือ พี่น้องที่ได้หันในวิดีโอกันเนี่ย ตบกำเดียวนอนกองสืบสีนั่นก็เอาไม่มอง ป้อเทียงอะไรกำสิได้ออกเปียก เมื่อทุบกำมันตั้งนั่นได้ ไล่ยินเสียงอยู่ เสียงค้อนก็ได้ยินเสียงกลก็ได้ยิน อาลือในกำหนึ่ง กุยกา นอนกองลงกว่า ค้างขี่ก็ป้อซ้ำทุบห่าวห่าวแห้งๆเอาไว้ กอบไหน เขียนอีเขา อันเป็นผู้จอบข่าวนั่นก็ ไล่เอา งาลายกว่า อาบนั้นก็เอานิกปานกว่าลุยลองจุ่มยิบกองค้างทุบ ปีดอนอะไร เอออันนี้ก็ย้อนนาตีซ่อนเลยนาลินซ่อนเออ เกาแก่สีเมื่อเมื่อแก่สีเกาเออเกาเจ้าเมื่อถอยเมื่อมันถอยนะ เทียนอีก็เอาเฮียงซึก เสเรมา อยู่ไว้ได้จ้องเสีย อันเป็นจ้องเสียของขางขี่จื้อใน ปีดอดีต้องกันทั้งวันกาเลี้ยง กดขายน้ำพักกาจื้อในก็ ไม่ลองขิงแข่งโดกัน เทียนเฮ็ดดีค้างค้างเฮ็ดดีเทียนกุ้ยกาค้างเอาขึ้นได้ ไม่มองตันกานั่นกุ้ย ปอเขาขามาด้วย กวนเมืองได้เลยเขาหยุ่มยำลองวดดอกวดเตียง ปีน่าอะไร คักตอนมันเป็นจึงหือล่ะ จุ่มวานให้โคเขียว เอาคนเมืองยางไผ่เอาขี้หิงไต อันชื่อว่าลุงหิงเสียงหานวานกุ้งสะ เอา ไม่หวังเหมือนกันกุยกาไม่หวังหนุ่มเฮ็ดดอกหลักคอลง กว่าดีลุกเหลาแล้วเดียวกองยื้อซ้ำ อันนั้นโคเขียว เฮ็ดตีกวนเมือง อันทุกทับ เมื่อเมืองกึ่งหลายๆตีนไฮไลท์เอากระตายแบบขิงก้างขิงหิงจะได้น้ำทุนปารังสังขาร กุ้ยน่ะ วดดอกวดเตียนอันว่านั้นมันเป็นจริงหือลา โคเขียวเอากวนเมืองตาย โคเขียวป้อทุกกวนเมือง เอากวนเมืองอย่างไพ่ ที เอ็น แอล เอ นะ ที เอ็น เอ ซ้ำเอาขึ้น เลยลองฮะล่ะ เลยลองว่าเอาควันทูบแบดโคเขียวดีเมืองอยู่ เอากวางยำแบด ผู้กวนจีเวียงจีละ ต่อสู้กันมากองสิ่งกว่ายอบเสียแล้วควันทูบแทง เลื่อนสุดมา ขางซ้ำทูบปันเขียนอีขึ้น อันนี้ทูบปันขางขึ้นสิเลย กว่าเป็นคักเป็นตอนเป็นคักเป็นตอนที่ไหนเนี่ยวดตอบวดเตี้ยไหนว่าคนเมืองไต้ว่าได้มันก็สำเนียง ปีนอกนั่นแหละ โคเขียวเอาคนเมืองใต้ยางไผ่ซับเป็ดคิงกางขี้เหง โคเขียวป้อคนเมือง ที เอ็น เอ ซ้ำป้อโคเขียว ขางซ้ำป้อ ที เอ็น เอ อันนี้มาป้อขางนั่นเองมันจางเป็นมาก อาจ้องว่าวดต่อวดเตียนอ่านว่านั่นมันมีอยู่ดี เมืองโครงการ ปีมีวดก็ปีได้ขัง น้องมีกามก็น้องจามต้า อามนั้นก็ปีมนนั้นก็ซึกว่าได้กินเมืองเลยลองจุ่มยิบกองซะในเป็นเครื่องมือ เกาเหียมเมื่อเมื่อเหียมเกาเกาตึกเมื่อเมื่อตึกเกาเกาป้อเมื่อเมื่อป้อเกาเกาเป็นเครื่องมือเมื่อเมื่อเมื่อเป็นเครื่องมือเกา อันแต่ได้ได้จำสิได้เฮ็ดเจ้าเฮ็ดขุนอันว่านั้นได้ได้เป็นพี่น้องว่าปางสร้างหรือเดี่ยมผู้เยาเฮ ปีดอกอะไร อันว่านาตีซ้อนเนวาตาเจ้าคืออย่าเออ อาเซียเป็นผู้เขียนก้อนที่หนึ่งเออในซ้ำเป็นคู่เขียวไร นะ เจริญซ้ำว่า น้ำข้ามเออน้ำตัวสีโป้ จอกเมตัวไหนโคเขียวเดียวมันไม่มีสีตัว มันห้องกวนฮะมันห้องดู เผาห้องเฉยห้องโคเขียวเทพในอยู่สีตัว แน่มันตอบกันสิเนี่ย วดเมืองกวน งานลายลิบ กับไหน ขางซ้ำว่าคือลา ขางซ้ำลาดว่า ข้าชิน เชียนปีนี่ เฮ้ยขางเมืองใต้ป้องมาสิคือว่า ขางยิบกองกลางมาอยู่เมืองใต้เอาเมืองใต้กว่าอย่างนี้เมืองขาง อันนี้ก็มีเหมือนกันพี่น้องทั้งหลาย ลีอามไหม เจนเอซ้ำว่าเฮาได้เป็นคนจ่าที่ตีตาที่ในรู้ ขางดีเลยถอยออกกดขายน้ำพักกาเออ มันเป็นเมืองลอยเขาเมืองลอยตะอ้างปีนี้ไหนหัว เขายื้อเลยมาเจ็ดจีเวียงเอาต่อเลยสิบปลายเนี่ยเขาดูดิคัดใจเสียมังเออ ปีนอนอะไร อ่ำตันไลมังเทียง ญากินข้อน ค้อนแน่มใจค้อนนั้นสามาเขา เอาพัดใส่ลูกเฮียนเลย กวยกาเปลี่ยนไม่มองตัน พี่น้องเขาตีเลยหัน ตาบเข้ากูก็ ย่อเย่ลงกองหรือปืนดินเมือง ค้าง ไอฮัดหรือไอเรื่องแดกผู้ ทูบแทง ออกอ๋อเทียนไอเขาก็พุ่งพีแพทย์ออกกว่า พออยู่ดีสังขารอยู่ดีก้นเมืองด้วยได้มันก็เป็นรองผู้ค่าย ปอคามาด้วย เมื่อจะคานติดเมื่อเขายืดดีน้ำคำใน เทียนไอเขาห่างกลางหมากใส่ผู้มีจันค้างขี่เขาตายสามโก้ เมื่อนั้นในมันตึกยื้อมันอยู่เขาไปจ้างเกลิดกัน เทียนไอก็ลาดว่าห้อมเลยตั้งใจเลี้ยวผู้มีจันเขามาผ่าหังกุ้ยในก็ว่า อันนี้ทีอะไรไม้พงเขาลาดนะก้อยกาค้างได้มันดิดไม้ไว้ต้วงไว้ไม้ไว้ต้วงไว้เกาได้เอาขึ้นวันมือไหน ไม่ได้ว่าเช่นนั้นหรือปีนอนอะไร เลื่อนสุดมาเป็นยังไงฮะ มันเอาขึ้นตี เอาค้อนได้ย่ำจนปอตาย เออต่อกว่าในสิบกว่าในมันสำเร็จเป็นสิ่งคือลาเทียนเดี๋ยวเอาขึ้นห้า เลยลองมีปีไอมันปั่นแห้งนี่ อ่ำนั้นก็ ตียึงโคเขียวเสยกันโตกันขึ้นหือ ป้อเทียนเอกันโตขางขางเดียห่อออกมาเป็นความขาง ป้อขางกันโตเทียนเอ สองสามเดียหัวดีปองมัน กันโตกัน กวยกาโคเขียวได้ มันมีความโฮความกันโตกำกันโตมันลาเซียวกันโตมันโคลามกันโตปองจู่ในหลายปอกหลายกำเอาไว้ เออเฮาเปิดด้วยว่า ค้างเนี่ยเทียนเขาได้กันโตกันจริงหรือวันหมู่ไหนพี่น้องทั้งหลาย วดดอกวดเตียนนี่เนี่ยมันมีตีลงอ่ะ โคเขียวป่อคนมึง เทียนเอซ้ำป่อโคเขียว แต่จ้า ค้างซ้ำป่อเทียนเอ อ่าป่อค้างเคเอ ค้าง เค ไอ เอ ป่อเทียนเอ ลอยดา กามันดาเดป่อค้าง เค เอ ขึ้นให้เป็นพลัง มองม่านหอยู่ เอออันนี้ก็หลีอามไม่ วดดอบวดเตียนมึงอะไรรีบลงปีน้องทั้งหลาย วันเมืองในมันมีคือมีแปรอันว่านั่นมันเป็นจังไหน ให้ก็ก็กูก็หัวไว้ <coughs> เฮ็ดสังละ ในเมืองโฮมดุมจึงได้หกหมื่นสองห้าปากลอกลักวันเมื่อได้พอเป็นคูณว่า ว่ายิบเมืองก็จะ จุมบันให้ยิบเมืองก็สมิตะเปเกี่ยว เดี๋ยวน้ำหลังเมืองเทียนไอยิบเมืองก็จะ ขางยิบหมดก็เมียน เออมันก็ดึกเปลี่ยนมานยิบไว้มานยิบวันเมื่อไรซ้ำมันเกาหุกเมื่อหอกเกาตบเมื่อเตียงถ้าเป็นขุนเมืองเรื่องหัววานเมืองอ่ะมีคือมีเป๋อันมาเนี่ยเจอลายมึกลายลึงเสียยำกันพี่น้องชาวคือเมืองสันไว้อันนี้ให้หมออยู่ให้หมอกินให้สติกันไว้วดตอบวดเตียนเนี่ยได้เสียงดังมันมาที่นั่นเมื่อเฮาหันไม่มองตันยำมันคอเถียนไอ้ตาปุงก็เดี๋ยวหันนอนกวางอยู่ปืนทุบตัวเถียงออกปอผึ่งเออว่าเขามีวิดีโอมาหนีกันที่ไหนเนี่ยคำพ้องเดี๋ยวว่าอ้ามันจะลองตีเอาเนี่ยเสียนป้ายก็ลงหนีเอาลองตีนะมีศักดิ์ศรีแล้วกำในเขาคำมาด้วยดีวายหมอกปีนอทั้งหลายวายหมอกเมืองหมอกเมืองขางก็เป็นเมืองใต้เขาว่านี่ก็ว่าสี่สิบเจ็ดเนี่ยเมื่อเร็วเขาห้องว่าข้าชินปีนี้เฮ็ดสังหลานในในข้าวยามเจ็ดโมงแปดโมงกลางนะซึกขางเอากองหลงเฮียงซึกหลงเสยยำตับซึกมานดีไว้หมอกเขาเตรียมไว้ได้ลานว่าบุมเมาเทนแคมป์นะตับที่นี่กองจากองยำเธอกองจากองลอยเธอไพ่หมักว่าขุนมับขุนมิดโนดมันกันเนื้อสันร้อยนี่จะได้ก็พี่น้องข้าได้หันกว่าย้อนทางไหนย้อนว่าเสียนป้ายลงไว้ดังพิสเสียนป้ายเลยจ้างมือยายนี่ลงไว้เป็นเดียวอย่างดีงามกูก็ได้หันกันเสียงกองมันปึ้งปังเอาไว้บางก็ได้ลาดว่าเมืองใต้บ่เหนือกันเย็นเอารู้เจอเมืองใต้เสียงกองเดี๋ยวยามเดี๋ยวกุยก็ดีเมืองค้างไว้หมอกเมืองหมอกนั่นแต่ยำกันจามตบกันเฮียงค้างผู้หัดหันเอาหน้าการบินดีดังเสสืบลึกตึกซึกมันหาวเฮียงเอาไว้ซิมไรห้ามซิมไรแต่หูตบกันหลายชั่วโมงยามลายินว่าสีกองยินกว่ากุ้ยหน่าเปิดด้วยค้างขี่เขาได้ออกมาปืนเผาสิ่งหือซิมไรเอาห้าไปซิมไรห้าตีในในปีน้องหูปันเฮียงทั้งหลายเออมันก็หลีด้วยเอาไว้นาสิเดปังตึกปินกว่าห่าวห่าวแห้งๆตีไว้หมกการที่ยื้อหันหมัก อาร์ พี จี ปุงกว่าเจ้าใจได้หูนะมือมันแตกได้มันขุนมับขุนมิบในตับอ่ะเวลาว่าเป็นกองจากห้าสีก็หมูมันมีกองจากอยู่เมียวหนึ่งพอมันยื้อกว่าเนี่ยมันมันเปิดห้องอ่ะโหเตียกหมักไพ่มันนั่นพอเข้าอันนั้นตับอันนั้นมันขุนมับขุนมาว่าฮันลีนะฮะเป็นสายเป็นสายเป็นสายปอดันสตาร์ลิงปอดันลาปอมของอีลอนมัสอันกว่ากันเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเออพี่น้องอะไรป้อมยุ่มก็ด้วย พี่น้องดีเลยฮะ เออก็ด้วยฮะ ต่างไม่เป็นดีเยียวยาลีงาม ตีไหน ขางว่าขางไรสามตับไม่ได้ กองกลางให้ได้มีหมอกาเหือ ขางในโมมันจ้าเนี่ยมันก็ได้ยื้อสามตับจอมกันอยู่พี่น้องเขาว่า แต่ลีมังกำตับตับอ่ะ อะไรสามตับเนี่ยโหดมือเดียวกันหมดไหนเนี่ย เออนี่ก็ลีอ้างไม่ ยุ่มย้ำน้ำกัดขางย้อนเขามีโดรนปิกสวามันอยู่ร้อยต้นร้อยสูงก็ยัง ยุ่มย้ำว่าเขาได้ซิมไร เฮียงใจมองลงร้อยซึกมันเขาดีตกเจ้งกะ เจ้งหือ <coughs> ต่างไหล อ่านว่าแล้วได้เปิดด้วยกันว่า ในในแต่ ปึ้งป้าน ยามไม่ ตีเป็นกว่าสิ่งหือ ลองใน ปีน้องหูปัญญาทั้งหลาย เมืองขางฟรีดอมเราแล้วก่อนขอข้อม่านออกเมืองยะลา ตีเป็นอย่างนั้นนี่ อามนั้นก็มันตีเอาขึ้นเขียอีกครั้งหืออ่ำหู อีสังก็เป็นกว่าไรวันตั้งนา เอออันนี้ก็มาต่อไปสังลังสับเลียงนี่พี่น้องค่ะ อันไรผู้จอมเงาลาย นาซื้อได้ปังตึก ตี ไว้หมอกเมืองขาง เอาซื้อลงเสด็จเขาย่ำนั่นแน่สามองตีจอมกัน ฝากเชฟเป็นพี่ร้อยกันเมื่อสุขกัน